ารย์สมชัยตกลงว่าคนที่ตกรอบไปแบบไม่น่าเชื่อ เช่นอดีตนายกสมชายหรือคนที่คิดว่าไม่น่าจะเข้ามาได้ก็เข้ามาได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่ตกลงมันคือจัดตั้งเท่าไหร่อิสระเท่าไหร่อาจารย์พอจะเห็นสัดส่วนไหมครับ
ที่ถ้ามองในกรณีแบบนี้เนี่ยเราเห็นว่าพลังของการจัดตั้งเนี่ยเเป็นพลังที่ได้ชัยชนะมากกว่าพลังที่เป็นอิสระนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวดีๆทั้งหลายเนี่ยที่พาดหัวข่าวว่าเข้าได้เป็นสวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอไปดูคะแนนเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนกับอยู่ท้ายๆตารางใช่ไหมครับก็คือเหมือนกับว่า
ใช่เกือบเกือบอะเกือบหลุดอะ
เกือบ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 
เกือบตกเกือบตกทุกรอบเลยค่ะใจคอไม่ดีทุกรอบเลย
นะเกือบเกือบ เพราะนั้นตรงตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งซึ่งเป็นอิสระสิ่งที่เป็นเหตุและผลสิ่งที่เป็นประสบการณ์ความรู้ความสามารถนั้นเนี่ยน้อยกว่าสิ่งที่เป็นเรื่องของการจับกลุ่มกันเป็นพวกเดียวกันไม่ฉะนั้นอาจารย์จะไม่บ่นหรอกครับเอ๊ะทำไมเอ๊ะคนคนนี้เขาเป็นพิธีกรงานแต่งงานคนคนนี้เขาเป็นอะไรนะผู้ประกาศข่าวเสียงตามสายอะไรเงี้ยนะซึ่งความจริงเราไม่ได้ด้อยค่าเขานะเขาเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นได้แต่ถ้ามองในเชิงของความรู้จักในในในลักษณะที่เป็นทั่วไป
เสียงตามสายในหมู่บ้านเออ อ่าเข้าใจ
ในเชิงที่ว่าคนทั่วไปรู้เนี่ยมันก็มันก็ต้องอาจารย์นันทนากรนะใช่ไหมเอาเอาพูดตามตรงนะไม่ไม่ไม่ได้เชียร์นะแต่หมายความว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย
ประสบการณ์การทำงานนะอาจารย์
คนคนหนึ่งออกทีวีเรียกว่าเกือบจะทุกวันอีกคนหนึ่งก็ออกตามงานวัดสมมตินะไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงใครนะทำนองแบบนี้นะฮะมันก็คงจะมีความแตกต่างกันแต่ทำไมเขาได้เยอะล่ะทำไมเขาได้ทีสามสิบคะแนนล่ะทำไมเขาเราได้สิบกว่าคะแนนหรือยี่สิบคะแนนล่ะนะฮะมันก็แปลว่าการจัดตั้งนั้นมีความหมายมากกว่า ตอนนี้การจัดตั้งดังกล่าวเนี่ยเป็นการจัดตั้งมาตั้งแต่ตั้งแต่รอบไหนหรือในกลุ่มไหนถ้าวิเคราะห์จากผลที่ออกมาเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นการจัดตั้งมาตั้งแต่อำเภอนะครับแล้ววางทุกอำเภอและวางทุกกลุ่มอาชีพถึงขนาดนั้นคือไม่ใช่ประเภทว่าเอาย่อยๆอำเภอเดียวฉันชนะพอแล้วก็จบไอ้นั่นจะไม่รอดจะมาไม่ถึงปัจจุบันถูกไหมครับ
หวานเลยเหรออาจารย์
อ่าไม่เรียกว่าหวานวางอย่างเป็นระบบเลย
อืม
นะครับยอม
อ๋อถ้าหวานเหมือนไม่มียุทธศาสตร์
ใช่ครับ
แต่อันนี้คือวางแบบมียุทธศาสตร์แต่ต้องหลายพื้นที่
วางอย่างเป็นระบบเลย นะครับแล้วก็มันก็จะเหมือนกับว่าผ่านมาทีละขั้นทีละขั้นแล้วก็มีคนเพียงพอที่จะสามารถมาเป็น voter ในแต่ละรอบในแต่ละขั้นแต่ละขั้นไป เออสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตก็คือว่าเขาอาจจะสรุปบทเรียนครับว่าในรอบของระดับอำเภอเนี่ยเป็นรอบซึ่งเขาอาจจะวางกลยุทธ์ไม่ถูกเช่นประเภทว่าเอาเกณฑ์กันมาสมัครที่อำเภอเพื่อให้ผ่านเข้าไปในรอบแรกของกลุ่มอาชีพแต่พอไปรอบที่เรียกว่าเลือกไขว้ในกลุ่มอาชีพตอนนั้นนะเกิดความสับสนเพราะว่าคำสั่งนะการสั่งการมันจบแค่บอกว่ารอบเช้าเลือกในกลุ่มอาชีพตัวเองรอบบ่ายเลือกไขว้เนี่ยเฮ้ยลืมบอก
งง
ลืมบอกพอลืมบอกอะไรเกิดขึ้นครับคนเหล่านั้นเนี่ยบังเอิญทะลุมาในรอบของเลือกไขว้ของอำเภอแล้วพอลืมบอกเครื่องมือสื่อสารก็ไม่มีติดต่อก็ไม่ได้ สังเกตดูครับวันนั้นเนี่ยบัตรเสียเยอะมากบัตรเสียเยอะคืออะไรครับส่งบัตรเปล่าเลยนะผมเห็นเลยนะมาถึงก็บัตรเปล่าเลยคือไม่รู้จะกาใครเพราะว่าไม่มีใครสั่งให้กาใคร กกตเนี่ยไม่ยอมเปิดเผยจำนวนบัตรเสียว่ามีเท่าไหร่นี่คือนี่คือสิ่งที่กกตควรจะต้องบอกด้วยและที่คุณบอกคุณเปลี่ยนรูปแบบบัตรใหม่บัตรเสียจะน้อยลงเนี่ยจริงหรือเปล่าคุณบอกมาตอนนี้พอมีบทเรียนในขั้นของอำเภอว่ารอบไขว้มีปัญหาการออกแบบก็จะพัฒนาต่อไปว่า ถ้าเช่นนั้นเนี่ยจะต้องเตรียมไว้ทั้งหมดเลยว่าในสถานการณ์ที่ว่าไม่ว่าจะไขว้กับกลุ่มใดก็แล้วแต่ต้องมีโพยที่ครบถ้วนทั้งหมด เมื่อวานเราถึงเห็นครับว่าระดับของประเทศเนี่ยมีโพยครบยี่สิบกลุ่มเลยนะครับ ผม
จะจะผิดพลาดเหมือนรอบอำเภอไม่ได้แล้ว
เราจะเห็นนะครับว่าโพยยี่สิบกลุ่มแปลว่าอะไรหนึ่งกลุ่มเตรียมไว้เลยห้าชื่อ นะครับโพยแบบนี้มีหลายเวอร์ชันมากหลายแบบมากหลายคนทำมากมีทั้งของจริงของปลอมของใช้ได้ของมีผลไม่มีผลเต็มไปหมดเป็นสิบเวอร์ชันนะครับเท่าที่ผมคุยกับคนซึ่งอยู่ในเหตุการณ์นะฮะเขาบอกว่าบางทีมาเป็นซีล็อกเลยนะครับแล้วก็พิมพ์มาเรียบร้อยเลยบางคนก็เป็นลายมือเขียนบางคนก็จดบนมือก็ยังมีบนแขนก็มีอย่างกับประเภทอะไรนะข้อสอบสมัยมัธยมอะอะไรสมัยเรียนมัธยมมันจะต้อง
ต้องเจอโพยเข้าไปไม่งั้นเดี๋ยวพลาด
จดเข้าไปแอบจดที่ต้นขาบางอะไรบ้างนี่จดที่แขนมาเลย นะโพยแบบนี้คือโพยที่เตรียมไว้พร้อมหมดทุกสถานการณ์ว่าไม่ว่าคุณจะจับสลากไปเจอกลุ่มอาชีพใดก็แล้วแต่เรามีคำตอบให้คุณหมดว่าคุณจะต้องเลือกใคร
เล็งเป้าได้ทุกสายและได้ทุกกลุ่มถ้าคุณไปเจอ
อ่า
กับกลุ่มไหนในสายของคุณ
ใช่ครับนะฮะและสมมตินะฮะว่าไอ้ห้าชื่อนั้นเนี่ยมีบางคนไม่เข้ารอบบ่ายเขาเว้นว่างไว้สิครับก็ไม่จำเป็นต้องเลือกให้ครบ
ไม่ต้องไปเติมให้คนอื่นเขา
ไม่ต้องไปเติมให้คนอื่น
เพื่อจะดันให้คนที่เราเป็นเป้าหมายของเราขึ้นไปสู่สองร้อยคนสุดท้ายให้ได้
ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นหน้าตาออกมาเนี่ย
ครับ
จึงกลายเป็นเหมือนว่าเวลาที่เราดูคะแนนเนี่ยมันจะประมาณหกคนผมใช้ประโยคนี้นะมีคนเคยทำกราฟโดยเฉลี่ยคือหกคนหกคนแรกเนี่ยคะแนนจะอัพเหนือคนอื่นไป
โดยเฉลี่ย ครับ
ผมเรียกว่าที่ราบสูงนะคือยกสูงขึ้นไปเลยแล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยที่ราบต่ำคือ slope มันลงมาทันทีถามว่าทำไมหกคำตอบคือบัตรมันมีห้าเบอร์ บัตรเนี่ยมันมีห้าช่องให้กาดังนั้นเนี่ยมันจะ fix อยู่ห้าคนแล้วก็กระจายออกมาที่หกบ้างกระจายมาที่เจ็ดบ้างดังนั้นเนี่ย แปด เก้า สิบหรืออาจจะเจ็ด แปด เก้า สิบคือคะแนนธรรมชาติ
ทิ้งห่างเลย
และจะน้อยกว่าคนอื่นแล้วก็จะหวาดเสียว
อ่ะโอเค
อย่างเคสอาจารย์เนี่ยคนสุดท้ายนี่คะแนนเท่ากันนะ
ครับ
แล้วต้องจับฉลากใช่ไหมฮะ
คุณ
ใช่ค่ะ
ต้องจับฉลากเทวฤทธิ์
เทวฤทธิ์
เอ่อค่ะเบอร์คนที่ได้ได้ได้สิทธิ์
สุดท้าย
อ่ายี่สิบเอ็ดเนี่ยมีมีมีคนที่เท่ากัน
เนี่ย มีจับมีจับฉลากค่ะอีกคนหนึ่งค่ะ
จับสลากขึ้นมา ก็แล้วคนที่เหลือก็ไปอยู่บัญชีสำรอง